ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะมีดาวพระเกตย้ายเข้าสู่มุมปุตตะ นะครับ เล็งไปที่ดาวพระเสาร์นะครับ ของชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับ ก็ยังดาวพระเกตยังทำมุมเป็นสี่กับดาวเรือนการเงินนะครับนะต้องบอกว่าในช่วง สาม กันยายนจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่พระเกตอยู่ตรงนี้นะครับนะจาก การทำมุมต่างๆนะครับจะกระตุ้นให้เกิดสิ่งใดต่อดวงชะตาคุณนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมเจาะไปในเรื่องของความเป็นไปในชีวิต นะในช่วงการงานนะครับการงานเนี่ย ช่วง สี่สิบห้า วันนี้นะครับการงานของชาวลัคนาราศีมีนจะมีมุมที่ดี มีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะช่วงพระเกตย้ายไปเนี่ยสามกันยา นะครับเข้าเรือนอารมณ์ นะครับก็ต้องบอกว่านะครับสิ่งใดที่ทำเก่าๆไว้อยู่แล้วหรือทำดีอยู่แล้วจะมีการพัฒนาต่อยอด เป็นช่วงที่มีอารมณ์ทางจิตการในการผลิดอกออกผลในสิ่งต่างๆได้ดี การเรียนรู้สิ่งเดิมๆแล้วพัฒนาให้เกิดสิ่งใหม่ การเอาสิ่งเก่ามาพัฒนาต่อยอดต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดี นะครับดวงบอกว่าจะมี เหตุการณ์ให้คุณนั้น มีสิ่งต่างๆที่ดีในเรื่องของการงาน นะบางท่านนั้นจะมีโชคเกิดขึ้น นะโชคคือสิ่งที่ได้มาแบบคาดไม่ถึง สิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆสิ่งที่ได้มาเกินความคาดหมายหรือสิ่งที่ โชคในที่นี้เป็นตัวเงิน ก็ได้นะเป็นเงินที่มากขึ้นที่จะเข้ามา หรือท่านใดติดขัดเรื่องเงินอยู่จะมีเข้ามามากขึ้น นะครับหรือท่านใดต้องการเงินไปใช้หนี้จะมีเข้ามาแบบคาดไม่ถึง นะนี่คือดวงดาว นะครับต้องบอกว่าลาภผลนะครับต่างๆจะมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณภาวนาทางจิตใจให้ดี นะตั้งเป้าให้ดีโฟกัสให้ดีกับสิ่งบางสิ่งนะครับจะมีลาภผลเข้ามาสู่ตัวคุณ นะรายได้ช่องทางรายได้พิเศษที่มีจะมีมากขึ้น นะท่านใดไม่มีมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้พิเศษเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับมีงานพิเศษมีจ็อบพิเศษหรือ ได้ลูกค้ารายใหม่ลูกค้า รายใหม่ๆเข้ามาก็แล้วกันนะครับมีลูกค้า เก่าๆหมุนเวียนเข้ามาหรือว่ามันรวมไปถึงว่า มีลูกค้าใหม่เข้ามาเลยนะครับมีลูกค้าที่ดี นะครับนะแนะนำต่อบอกต่ออะไรลักษณะนี้นะครับในดวงดาว แปลว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีการ มีเหตุการณ์ให้ได้ลาภผลทางการงานหรือกับการที่เริ่มสิ่งต่างๆนะโดยเฉพาะท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยที่จะทำอะไรต่างๆในช่วง สี่สิบห้า วันนี้จะมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตา ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีน สี่สิบห้า วันนี้ก็คือ ผมมองไปถึง การเงินนะครับ การเงินของคุณจะมีเข้ามือมามากขึ้น คุณจะพยายามสร้างเงินมากขึ้น คุณจะขยันหาเงินมากขึ้น สำหรับท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวก็จะทำเงินได้มากขึ้น หรือวางแผนทางการเงินเพิ่ม นะครับ จิตใจโฟกัสไปที่เงินเงินทองทองเป็นพิเศษ แต่ในดวงอ่ะบอกว่า ช่วงนี้นะครับ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดี นะครับ แล้วก็ จะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับเพศตรงข้าม เสียเงินไปกับบ้านกับรถ หรือมีรายจ่ายบางอย่างไปกับในครอบครัวมากขึ้น นะ แล้วก็เป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม หรือได้เงินจากเพศตรงข้ามก็ได้นะในดวงดาว ดวงดาวมันแปลลักษณะนั้น หรือคุณกับคู่ถ้ามีคู่เนี่ย มีคนรัก มีคู่ มีแฟนเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยมีการวางแผนทางการเงินคิดถึงผลประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับเงินร่วมกันมากขึ้น หรือมันแปลว่าทะเลาะกันกับคนใกล้ตัวหรือเพศตรงข้ามใครก็ได้นะเพศตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคู่อย่างเดียวนะครับ เรื่องเงินทองทองนะครับ หรือมีเพศตรงข้ามมาคุยกับคุณมาปรึกษาหารือเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นก็ได้นะครับ ดวงดาวเนี่ยนะครับจะส่งผลให้คุณนั้นมีอารมณ์ร้อนมากขึ้น แต่ถ้าท่านใดเนี่ยเข้าหาธรรมะ เข้าหาสิ่งที่ดี ช่วงนี้จะอารมณ์ทางจิตใจจะเข้าถึงได้ดี โดยเฉพาะการวิปัสสนาการนั่งสมาธิการสวดมนต์จะดึงดูดภาวะจิตใจได้ดีนะครับ หมายถึงว่าจิตคุณเนี่ยจะสื่อเข้ากับอารมณ์เกี่ยวกับพวกนี้ได้ดี นะครับ ถ้าคุณไปปฏิบัติถือศีลภาวนาอยู่บ้านนั่งสมาธิ จะดีมากนะ จะเสริมกระตุ้นในเรื่องของโชคลาภ ของคุณด้วยนะครับ จะเกิดสิ่งที่ดีในเรื่องของโชคลาภ หรือคาดหรือสิ่งที่มาแบบไม่คาดคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภมันอาจจะมามุมในเรื่องในเรื่องของการช่วยเหลือ มาในเรื่องของเงิน มาในเรื่องของงาน หรือสิ่งที่ได้มา แล้วมันพึงพอใจทางจิตนะ ความหมายของโชคลาภตรงนี้ นะ บางท่านนั้นนะครับ ในดวงดาวเนี่ย พระเกตมาตรงนี้ก็จะมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเล็งเกตด้วย ยี่สิบแปดกันยาไปจนถึง แปดพฤศจิกา ก็คือแต่ว่าจะเล็งเกตเนี่ยก็คือ ยี่สิบแปด กันยาไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้า ตุลา ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ที่รอโอกาสต่างๆนะครับ จะได้สิ่งที่ดีเข้ามา หรือว่าสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้มันก่อลาภผลก่อผลประโยชน์ต่างๆเข้ามา มันแปลว่าคุณจะเกิดช่องทางรายได้ใหม่ก็ได้ หรือว่าคุณจะมีผลประโยชน์บางอย่างเกี่ยวกับงาน ได้รางวัล ได้คำชื่นชม หรือได้สิ่งที่ดีบางอย่างเข้ามานะครับในช่วง ยี่สิบแปด กันยาไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลา มันหมายถึงว่าคุณมีภาวะทางจิตใจที่จะเปลี่ยนแปลงในด้านในท่าในด้านของอารมณ์ง่ายด้วย เช่นเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะครับเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวกังวลเดี๋ยวดีเดี๋ยวพระอืดพระอมก็เดี๋ยวกระฉับกระเฉงแต่ว่าดวงอ่ะมันปรับให้คุณว่า คุณจะมีเรื่องราวให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างกับคันลองในชีวิตเป็นช่วงที่เหมาะเจาะในการเปลี่ยนแปลงตัวเองการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตการตัดสินใจบางอย่างมีเรื่องตัดสินใจบางอย่างและตัดสินใจได้ถูก เพราะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามุมที่ดีคือยี่สิบแปดนะ ยี่สิบแปดเนี่ยพฤหัสมาเล็งเกตด้วย นะยี่สิบแปดไปจนถึงสามสิบอ่าถึงยี่สิบเก้าตุลาเลยนะครับยี่สิบแปดกันยาถึงยี่สิบเก้าตุลาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการตัดสินใจอะไรต่างๆหรือว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างให้ตัดสินใจมีมุมมองทางการงานใหม่ๆมีมุมมองชีวิตใหม่ๆหรือเป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยจะโฟกัสไปในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะก่อรายได้ลาภผลต่างๆแล้วมันเกิดขึ้นจริงกับคุณได้ ไปศึกษาไปเรียนรู้ไปพัฒนาไปต่อยอดไปพยายามสร้างจะพบช่องทางนะครับจะเกิดปัญญาได้ง่ายจะเกิดสิ่งที่ดี ที่จะล่อลาภผลล่อรายได้ต่างๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับชาวลัคนาราศีมีนตรงนี้นะครับอย่าลืมคำพยากรณ์ตรงนี้นะครับนะอันนี้คือตีจากดวงดาวเลยว่าตัวคุณน่ะจะเป็นบ่อทางในการหาเงินตัวคุณจะเป็นบ่อทางในการสร้างรายได้ตัวคุณจะเป็นบ่อทางในการเกิดงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ นะหรือรวมไปถึงว่า สิ่งต่างๆที่คุณทำ จะได้รับ นะท่านใดที่ไม่เคยถูกหวยถ้าจะถูกกุศลเก่าจะผลักดันจะผลักดันในช่วงนี้ นะครับในสี่สิบห้าวันเนี่ยจะมีโอกาสเกิดโชคราศีมีนนะครับนะอธิษฐานจิตขอพรดีๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาทางตรง หรือทางอ้อมก็ตามนะครับมาทางตรงก็คือถูกหวยอย่างเงี้ยมาทางอ้อมก็คือมาทางงาน มาทางงานเสริมเรื่องงาน นะเสริมเรื่องกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับงานที่จะทำรายได้มาสู่ตัวคุณ นะครับในด้านของความเป็นไปในความรักชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระวังการ มีปากเสียงการทะเลาะการจ้องจับผิดการแข็งข้อการแรงใส่นะครับจากคนรักคู่ครองหรือมีเรื่องให้ต่อปากต่อคำกัน นะหรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคู่ของคุณกับคู่ของคุณเจ็บป่วยหรือคู่ของคุณจะโฟกัสไปใน จะมีเหตุการณ์ให้มีการ คุยกันในเรื่องของเงินทองทองมากขึ้นนะจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้หรือว่าคุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาคุยกันในเรื่องของเงินทองทองหรือคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินเงินทองทองมากขึ้น ระวังในเรื่องจุกจิกใจ เกิดขึ้นด้วยกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวมีเรื่องหงุดหงิดใจทางอารมณ์เกี่ยวกับคนในครอบครัว นะการเจ็บป่วยต้องระวังให้มากนะครับในช่วงนี้มันแปลว่ามีคนมาก้าวก่ายมีคนอยากจะมาหุ้นส่วนมีคนอยากจะมาร่วมมีคนอยากจะเข้ามาทำงานร่วม หรือมาก้าวก่ายก็ได้มันใช้คำว่าจะมีคนมาอยากมาก้าวก่ายในชีวิตคุณนะครับนะแล้วก็ต้องระวังผู้ใหญ่ให้โทษ นะหรือว่ามันรวมไปถึงว่าผู้ใหญ่มองไม่ดี นะครับผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะชาวลัคนาราศีมีนแต่ผมให้เครดิตนะว่าการเงินการทองคุณจะมากขึ้น นะในช่วงนี้โชคลาภโชคลาภก็คือสิ่งที่เป็นเงินเป็นงานเป็นอะไรต่างๆนะจะน่าจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะครับฉะนั้นเราเอาไปก่อไปสร้างชาวลัคนาราศีมีนสี่สิบห้าวันมีโอกาสเดินทางไกล นะครับแล้วก็ จะมีคนมาทำให้คุณจุกจิกใจมันแปลว่าจะมี จะมีเพศตรงข้ามที่เป็นเพื่อนเก่ามีข่าวข่าว หรือมีเหตุการณ์ให้มีเพื่อนเก่าก็ได้นะติดต่อเข้ามานะครับหรือรวมไปถึงว่า คุณจะมีปัญหากับคนใกล้ตัว ในดาวถ้าไม่แปลลักษณะนั้นนะนะ นะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ตัวนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจกับคุณ เลขนำโชคในช่วงสี่สิบห้าวันนี้นะครับ เลขนำโชคเนี่ยก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณเพราะตัว ตัวคุณนั่นแหละจะเป็นบ่อทางในการสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับในดวงดาวแปลลักษณะนั้นนะครับ มันแปลว่าชาวลัคนาราศีมีนที่มีการติดต่อกับต่างประเทศหรือติดต่อเรื่องมรดก หรือจะมีการจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถซ่อมบ้านซ่อมรถหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือหลักทรัพย์ นะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะในดวงดาวแปลลักษณะนี้นะครับแต่ดาวเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีอารมณ์ลบๆบ้างมีเรื่องพระอืดพระอมมีเรื่องอึดอัดเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะครับ รอประมาณสักวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ย ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดกันยาเข้าหายี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบแปดกันยาไปเนี่ยจนถึงยี่สิบเก้าตุลาหนึ่งเดือนนั้นนะครับคุณจะทำอะไรคุณรีบทำเลยนะ นะหรือมันเป็นช่วงที่คุณจะเสวยผลก็ได้ คุณทำคุณก่อถ้าคุณจะลงทุนระยะสั้นๆคุณรีบทำรีบก่อท่านใดที่โสด มีโอกาสมีความรักเข้ามาแบบคาดไม่ถึงในช่วงสี่สิบห้าวันนับจากนี้ไปนะครับสามกันยาไปหรือว่ามีคนมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบหรือว่ามันแปลว่าจะเกิดหุ้นส่วนทางการงานหรือมีคน ที่เป็นเพศตรงข้ามซึ่งไม่ใช่แฟนก็ได้มาเกี่ยวพันกับชีวิตคุณมาช่วยเหลือนะครับคุณเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยคุณเป็นผู้ชายจะมีผู้ ผู้ผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันนะครับหรือว่าท่านใดทำงานร่วมกับคู่อ่ะ มีมีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยก็จะก็จะดีหน่อยนะครับแต่รายจ่ายไปกับหนี้สินเก่าก็ได้หรือว่ารายจ่ายไปกับคดีความรายจ่ายไปกับอะไรบางอย่างเนี่ยจะมากขึ้นนะหรือการการซ่อมแซมปรับปรุง หรืออ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่าไฟอะไรต่างๆตรงนี้นะครับจะค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ นะชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมกับน้อง มารวยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ